สดได้ยินไหมคะ ได้ยินไหม ไม่ต้องใช้ไมค์ <laughs> ไมค์มันอาจจะแปลกๆนะคะ มันไม่ค่อยได้ยิน อ่า ได้ยินหรือเปล่า ได้ยินหรือเปล่าทุกคน ได้ยินไหมเอ่ย อาจจะไมค์มีปัญหา ได้ยินไหม อ่า เดี๋ยวลองฟังเสียงก่อน สวัสดีค่ะ ไม่มีปัญหา ได้ยินไหมอ่ะเดี๋ยวลองฟังเสียงก่อน โอเค เสียงสดๆได้ยินแล้วมาสามวิธีเอาชนะความกลัวในการเลือกคณะนะคะ ไม่บางทีไม่เนี่ยชอบมีปัญหาบ่อย <laughs> อ่า ได้ยินแล้ว โอเค สวัสดีค่ะไหนใครกำลังเกิดปัญหาบ้างว่า เอ๊ะ ไม่รู้จะเลือกคณะอะไรเออไม่รู้จะเลือกคณะอะไร เสียงอาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เพราะครูใช้ใช้ตัวไมค์จากมือถือเลย มีมีหลายๆคนนะ มีคณะในดวงใจแต่แบบว่าไม่รู้ว่าจะเลือกอะไรนะคะอ่าไม่รู้ว่าจะเลือกอะไรแล้วก็ เอ๊ะฉันจะไปถึงไหมอะไรอย่างเงี้ยไหนใครใครกำลังกังวลและเกิดปัญหานี้บ้าง บางคนบอกว่าหนูอยากเป็นคุณครู หนูอยากเป็นคุณหมอ เออหนูอยากเป็นเภสัชอย่างเงี้ย แล้วก็เกิดปัญหาว่า เอ๊ะหนูจะทำยังไง หนูรู้ไหมคะว่า อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
ที่มัก แล้วก็เกิดปัญหาว่าเอ๊ะ
เอ
หนูจะทำยังไงหนูรู้ไหมคะว่า
โอเค เสียงมาแล้ว โอเคมา แล้วเกิดปัญหาว่าหนูไม่รู้ว่าหนูจะหนูจะทำยังไงดีนะคะหนึ่งเลยนะลูกสามวิธีนะ ให้เลือกคณะแบบว่ากล้าที่จะตัดสินใจเลือกคณะนั้นๆอ่าเลือกคณะนั้นๆ ก่อนอื่นเลยหนึ่งหนึ่งสิ่งสำคัญมากๆ ทุกครั้งของการเรียนหรือเด็กที่มาเรียนกับครูนะลูก ไม่ว่าจะเป็นเรียนเรียนพิเศษหรือเรียนในห้องที่โรงเรียนก็ตามนะ ถ้าใครเป็นลูกศิษย์ครูจะรู้สิ่งแรกเลยที่ครูจะให้ทำคือให้ตั้งเป้าหมายก่อน ตั้งเป้าหมายก่อนว่าหนูมาโรงเรียนเนี่ยหนูมาทำอะไร เออสิ่งหนึ่งเลยนะ วิธีแรกหนูมาโรงเรียนหนูมาทำอะไร หนูมีเป้าหมายยังไง ให้หนูคิดก่อนว่า หนูอยากเป็นแบบไหน หนูอยากเป็นแบบไหน อยากเรียนคณะเนี้ยเพราะอะไรหนูต้องตอบคำถามถามตัวเองให้ได้ก่อน ใครที่มีเป้าหมายในชีวิต หรือมีเป้าว่าจะเลือกคณะอะไรที่จริงจังนะ เหมือนหนูขับรถที่เปิด จี พี เอส นะลูก เออแล้วแต่ใครที่ไม่มีเป้าหมายในการเลือกเลย ไม่มีเป้าหมายในชีวิตเลย มาโรงเรียนเฉยๆ เช้ามาตื่นเช้ามาก็ขอเงินพ่อแม่ ไหนใครเป็นใครเป็นใครเข้ามาแล้วทักทายสวัสดีกันนะจ๊ะ ใครเข้ามาแล้วทักทายสวัสดีกัน คือบางคนตื่นเช้ามาขอเงินพ่อแม่มาโรงเรียน มานั่งในห้องเรียนก็นั่งตาลอย คือครูสอนเด็กมาเยอะเนาะ ครูก็เจอหลากหลาย เจอหลากหลายรูปแบบ มาถึงก็มานั่งตาลอย มานั่งเรียนจดไป มันไม่มีเป้าหมาย การที่หนูไม่มีเป้าหมายในชีวิตนะ มันจะเหมือนหนูขับรถโดยแบบว่าไม่รู้ว่าหนูจะขับไปที่ไหน หนูก็จะขับรถวนกลับไปวนกลับมา ใครเคยเป็นบ้างขับวนไปสองสามรอบยังไม่ถึงเป้าหมายเลย อ่ะ เพราะฉะนั้นสามวิธีที่เราจะต้องกล้าตัดสินใจในการเลือกคณะ มันคือหัวใจสำคัญเลยนะ ที่จะทำให้น้องๆหนูๆเนี่ย เวลาเรียนเรียนแล้วประสบผลสำเร็จแล้วมีความสุขในการเรียนไม่ใช่ถูกบังคับมาเรียน ไม่ใช่เหมือนคนแบบว่า มาแล้วมานั่งเฉยๆตาลอย ครูบอกเลยว่าเด็กที่มาเรียนโดยไม่เอาใจมาน่ะลูก คนสอนก็ไม่สนุกนะ คนเรียนก็ไม่แฮปปี้ คนสอนก็ไม่สนุก เพราะฉะนั้นวิธีที่หนึ่งนะลูก ต้องถามตัวเองก่อนว่าตัวเองอยากได้ชีวิตแบบไหน อยากมีคณะอะไรหาเป้าหมายตัวเองให้เจอ พอหาเป้าหมายตัวเองเจอละทีนี้บอกแบบทำให้ตัวเองกล้าที่จะเลือกคณะนั้นๆโดยที่ตัดความสงสัยทุกอย่างออกไปให้หมดเลย หนึ่งพอรู้แล้วนะหนึ่งหาเป้าตัวเองนะบางคนน่ะลูกศิษย์ครูสวัสดีค่ะทิพย์สวัสดีค่ะเออน้องพิมพ์สวัสดีค่ะคุณทาธีรวิทย์สวัสดีค่ะอ่าสวัสดีค่ะก็คือหนึ่งพอเรารู้แล้วนะว่าเราชอบคณะไหนอ่าเราชอบคณะไหนเรามีเรามีแบบว่ามหาลัยในดวงใจมีคณะที่อยู่ในดวงใจเราอยากมีชีวิตแบบนี้บางคนชอบการเป็นคุณครูอ่าหนูก็อยากเป็นคุณครูบางคนชอบการเป็นครูประถมบางคนชอบการเป็นครูมัธยมแต่ละคนชอบไม่เหมือนกันนะวิธีที่หนึ่งหาตัวเองให้เจอวิธีที่สองวิธีที่สองนะ ตัดความสงสัยทุกอย่างออกให้หมดว่าฉันจะไปไม่ได้ ว่าฉันจะเป็นดีไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยตัดออกให้หมดเลยลูกตัดความสงสัยแล้วเปลี่ยนความสงสัยมาเป็นวิธีที่จะไปให้ถึงเป้าหมาย อันนี้สำคัญนะสำคัญนะ ใครเป็นบ้างล่ะเวลานั่งเรียนในห้องเวลาที่ครูสอนที่โรงเรียนนะหรือสอนอะไรก็ช่างถ้าครูเห็นนักเรียนหรือลูกศิษย์ครูแบบนั่งตาลอยๆครูก็สอนก็พูดไปอย่างเงี้ยครูก็จะเดินเข้าไปสะกิดแล้วเฮ้ยมาโรงเรียนทำอะไรวะเนี่ย เช้ามาขอเงินพ่อแม่มาเพื่ออะไรเนี่ยเออครูก็จะถามแบบไปคุยกันเล่นๆนี่แหละครูก็จะถามพวกแกมาโรงเรียนเพื่ออะไรเนี่ย มีเป้าหรือเปล่าเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยจริงๆแล้วตรงนี้มันคือจุดสำคัญเลยนะลูกของการที่จะประสบผลสำเร็จในการเรียนและในการใช้ชีวิตด้วย เพราะฉะนั้นหนึ่งเมื่อรู้เป้าหมายตัวเองสอง ตัดความลังเลสงสัยทุกอย่างที่ว่าฉันจะไปสอบได้เหรอเภสัช ฉันจะไปสอบพยาบาลดีเหรอตัดออกให้หมด เปลี่ยนความลังเลสงสัยอะลูกเป็นวิธีการที่จะไปหาเป้าหมายอ่ะอย่างเช่นน้องพิมพ์สมมติว่าอยากเป็นครูปฐมวัยใช่ไหม หนูตัดความลังเลสงสัยออกเลยว่าหนูจะหนูจะเป็นครูปฐมวัยดีไหมหนูจะสอบติดเหรอหนูจะทำได้ไหมอย่างเงี้ยตัดอันนี้ออกเลยแล้วหนูเปลี่ยนลูกแค่บางทีน่ะแค่เปลี่ยนความคิดชีวิตเราก็เปลี่ยนแล้ว หนูตัดความลังเลสงสัยอันนั้นออกเสร็จปุ๊บนะหนูเปลี่ยนใหม่ ฉันจะทำยังไงฉันจะสอบติดครูปฐมวัย เออแค่เปลี่ยนความคิดนะลูกวิธีที่สองนะเปลี่ยนเลยตัดความลังเลสงสัยของคณะนั้นๆออกแล้วเปลี่ยนความคิดหาวิธี ท่านก็ไปค้นเลยค่ะลูกอาจารย์ Google มีเยอะแยะครูปฐมวัยต้องใช้อะไรในการสอบ ต้องเตรียมตัวสอบยังไง ต้องเรียนอะไรบ้าง เออแล้วฉันจะต้องไปเน้นหนักวิชาไหนอันนี้สำคัญมากๆเลยนะ สำคัญสุดๆ พอหนูรู้แล้วหนู list ออกมาเลย ฉันจะสอบเป็นครูปฐมวัย ฉันต้องใช้เอ๊ PAT สองนะ ฉันต้องใช้ PAT หนึ่งนะ อะไรอย่างเงี้ย ใครเข้ามาแล้วใครฟังครูอยู่กดหน้าเหลืองให้ครูหน่อย กดหน้าเหลืองหอล้อแห่เมื่อวานโอ๊ยเดี๋ยวเล่าเรื่องขำขันของเมื่อวาน เมื่อวานไลฟ์สดอยู่ดีๆ เด็กกดหน้าเหลืองครูก็หัวเราะไปหัวเราะมาสำลัก <laughs> ไหลหลุดออกไปเลย เดี๋ยวไม่เป็นไร เดี๋ยววันสลับสลับนะ เดี๋ยวดูก่อนวันจันทร์อังคาร เดี๋ยวจะออกมาสอนเคมีสองให้สำหรับเด็กม สี่ นะคะ มีหลายๆเรื่องที่อยากจะให้เด็กๆได้เนาะ อ่ะ ใครใครที่ฟังครูอยู่กดหน้าเหลืองให้ครูหน่อย กดหน้าเหลืองให้ครูหน่อย อ่ะหนึ่งนะ หาตัวเองให้เจอว่าตัวเองเนี่ยอยากมีชีวิตแบบไหน อยากทำอะไร และสองตัดความลังเลสงสัยในสิ่งนั้นๆทิ้งไปเลย ว่าฉันจะไปได้เหรอ ฉันจะทำได้เหรอ ฉันจะเก่งเหรอ ตัดมันออกลูก แล้วเปลี่ยนจากการความลังเลสงสัยนั้นเป็นวิธีการที่จะไปสู่เป้าหมาย อันนี้สำคัญมากๆนะ อ่ะ คือแบบเลิกลังเลสงสัยแล้วไปหาวิธีซิ ฉันจะสอบคณะนี้นะ ฉันควรทำอย่างนี้นะ ฉันต้องสอบอันนี้นะ แล้วก็วางแผน เฮ้ย ฉันจะสอบคณะวิทยาศาสตร์เคมี ฉันต้องใช้เคมีเยอะ เออ ฉันต้องได้เคมี ฉันก็ต้องเตรียมตัวในการสอบเคมีแค่นั้นเองลูก หนูลองเอาวิธีนี้ไปแล้วหนูจะได้คณะที่หนูฝันได้ชีวิตที่ดีขึ้น หนูจะมีความสุขแล้วหนูก็จะ หนูจะได้ทำอะไรที่หนู happy อ่ะ แล้วก็ตัดออกไปเลย ลด ลดออกไปเลยความลังเลสงสัยในตัวเองเนี่ยเอาออกเลยนะ หนึ่งนะ ถามตัวเอง สอง ตัดความลังเลสงสัยต่างๆออก แล้วเปลี่ยนความลังเลสงสัยนั้น ไปเป็นวิธีการที่จะไปสู่คณะนั้นๆ อันนี้สำคัญนะลูก อยากสอบติดเภสัช เภสัชเรียนอะไรบ้าง list ออกมาเลย เภสัชเรียนอะไรอ่ะ เออ เภสัชต้องเก่งภาษาอังกฤษเตรียม เออ เภสัชต้องสอบ บี แมท เฮ้ย บี แมท สอบอะไร ฉันหาวิธีการ list มันออกมาแล้วหาวิธีการ เฮ้ย เภสัชต้องสอบภาษาอังกฤษให้ได้ ต้องสอบ บี แมท ต้องสอบ แพท สอง ต้องสอบเก้าวิชาสามัญ เออ เราก็เปลี่ยนมาซะ จะไปสงสัยมันอยู่ทำไมในเมื่อรู้แล้วว่าตัวเองชอบ จุดเด่นและคีย์เด็ดของนักเรียนนะลูก บางคนไม่มีเป้ามาโรงเรียนวันๆขอเงินพ่อแม่มาวันๆอันนี้ครูจะแบบชอบเดินไปสะกิดแล้วก็บอกว่าคุณมาโรงเรียนทำอะไรคะลูก เออ คุณมีเป้าอะไร ถ้านักเรียนที่เรียนกับครูจะรู้เลย เปิดคลาสครั้งแรกอะส่วนใหญ่เขาจะแบบอธิบายรายวิชาอะไรอย่างเงี้ย แต่สำหรับครูไม่ ครูจะถามเลย เป้าหมายในการเรียนของพวกเธออยู่ที่อะไรกัน เออแต่ก่อนครูจะให้เขียนลงสมุดด้วยใช่ไหมนั่นแหละ นั่นแหละ อันนี้มันคือคีย์เด็ดเลยนะ พอได้วิธีที่หนึ่งได้ที่สองแล้ววิธีที่สามลูก วันนี้ครูจะให้สั้นๆนะ ไหนใคร ใครมีเป้าอะไรของตัวเอง ใครที่ฟังครูอยู่กดหัวใจ แล้วบอกเป้าของตัวเองซิว่าหนูมีเป้าอะไร เราต้องแบบมีเป้าหมายที่ชัดเจนแล้วต้องกล้าที่จะเดินไปหาเป้าหมายนั้นๆตัดความลังเลสงสัยออกเปลี่ยนเป็นวิธีการที่จะไปหาเป้าหมาย ตรงนี้สำคัญนะลูกถ้าใครคิดได้เนี่ยเปลี่ยนชีวิตตัวเองเลย บางคนลังเลสงสัยอยู่นั่นแหละ ฉันจะสอบติดเหรอหนูจะทำได้เหรออาจารย์แม่อาจารย์แม่มันยากไหมนี่คำนี้คำถามนี้เด็ดมากและชอบถามประจำเลย อาจารย์แม่มันจะทำได้เหรอ อาจารย์แม่มันมันยากไหมมันไปได้ไหมอะไรเงี้ยเปลี่ยนใหม่เปลี่ยน <laughs> เปลี่ยนจากคำถามที่บอกอาจารย์แม่มันยากไหมมันจะไปได้ไหมเป็นอาจารย์แม่หนูต้องสอบอะไรหนูเตรียมตัวยังไงเออคำถามอย่างเงี้ยมันน่ารักเข้าใจเปล่าก็เปลี่ยนเลยแล้วก็ไปดูซิว่าสิ่งที่หนูจะสอบเนี่ยมันใช้อะไรสอบ วางแผนตัวเองแล้วโฟกัสกับสิ่งสิ่งนั้น วิธีที่สามอ่าวิธีที่สามนะวิธีนี้สำคัญใครได้สามวิธีเนี้ยวันนี้ครูไลฟ์สั้นๆตอนแรกลืมเปิดไมค์ด้วยซ้ำ <laughs> ไม่ได้ไลฟ์โทรศัพท์มือถือนาน <laughs> หลงปิดไมค์นะคะอ่ะแล้ววิธีที่สามนะลูกโฟกัสกับเป้าหมายนั้นๆ ทุกๆวันก่อนนอนและตอนเช้า ก่อนนอนเนี่ยลูกให้เวลาตัวเองสักหน่อย สักสามนาทีก็ได้อะไม่ต้องเยอะไม่ต้องไปนั่งสมาธิครูไม่ค่อยนั่งสมาธิแต่คือแบบว่า ก่อนนอน บอกตัวเองฉันมีเป้าหมายแล้วนะมองภาพฉันจะเป็นเภสัชฉันจะไปอยู่ในห้องจ่ายยาฉันจะเปิดคลินิกฉันจะเป็นคนขายยาที่ดีก่อนนอนนะก่อนนอน อ่ะ แล้วฉันก็ต้องมีเป้าหมายเราไม่ใช่เพ้อฝันนะลูกแต่เราเป็นการมองภาพอนาคตของตัวเองแล้วทบทวนก่อนนอนนะสามนาทีครูขอสามนาทีหรือสองนาทีก็ได้อยู่นิ่งๆแล้วคิดซิว่า ฉันมีอะไรที่ต้องทำในวันพรุ่งนี้เพื่อที่จะไปหาเป้าหมายของฉันพรุ่งนี้ฉันเรียนวิชาอะไรบ้าง วิชานี้นะฉันจะต้องตั้งใจเพราะฉันจะใช้ในการสอบเภสัช แค่นั้นเองและทุกๆเช้าตื่นมาน่ะ ตื่นมาครูชอบบอกนักเรียนอย่าเพิ่งหยิบมือถือ อะหยิบมาอยู่ปลุกปิดปลุก แต่สำหรับครูอะถ้าตื่นมาครูต้องอ่านอะไรรู้ไหม จริงๆอะมันผิดจริงๆแล้วไม่อยากอ่านไลน์หรือไม่อยากอ่าน Facebook เลยแต่ครูจะเป็นตื่นมาครูต้องเปิดไลน์โรงเรียนก่อนเผื่อเขาเปลี่ยนว่าเขาใส่ชุดอะไรชุดอะไรไม่งั้นครูก็จะเป็นแกะดำ <laughs> ใครเคยเป็นบ้างเวลาใส่ชุดผิดอย่างเงี้ยเพราะว่าแบบเออตื่นอะดูแค่นั้นพอวางแล้วทุกๆเช้านะลูกมีสมุดเล่มเล็กๆสักเล่มประมาณนี้ก็ได้เนี่ยประมาณเนี้ย เขียนซิว่าวันนี้จะต้องทำอะไรแค่นั้นเองเรียงลำดับตัวเองทุกๆเช้า วันนี้ฉันมีเรียนวิชานี้วิชานี้วิชานี้ เฮ้ยวิชานี้กาดอกจันให้ตัวเองหน่อยวิชาอ่ะคณิตศาสตร์ฉันจะต้องใช้สอบเข้ามหาลัยนะ กาดอกจันให้ตัวเองหน่อยอันนี้ฉันจะตั้งใจเรียน ฉันจะตั้งใจเรียนเพื่อที่จะเตรียมสอบอย่างเงี้ย เฮ้ยวันนี้ฉันมีเรียนภาษาอังกฤษเฮ้ยฉันจะใช้สอบเข้ามหาลัยนี่เออฉันจะใช้สอบเภสัชคณะที่ฉันหวังเนี่ย เออวิชาเนี้ยภาษาไทยฉันจะใช้สอบครู ครูอะไรล่ะครูปฐมวัยที่ฉันจะที่ฉันจะเรียนเนี่ยอย่างเงี้ยกาดอกจันให้ตัวเองนิดนึงแล้วก็ตั้งใจ แล้วก็ทำแค่นี้เองนะคะเพราะฉะนั้น ตัดความลังเลสงสัยออกเลย วิธีการที่จะเลือกสามวิธีที่จะเลือกคณะที่ตัวเองชอบ นะทีนี้แบบว่าพอไม่ไม่ต้องถามตัวเองแล้วว่าหนูจะทำได้ไหมมันยากไหมมันอะไรไหมทำให้มันสุด ทำให้มันสุดพอถึงเวลาถ้าหนูทำสุดแล้วหนูทำเต็มที่แล้ว สิ่งต่างๆจะค่อยๆเข้ามาหาหนูเองไม่ติดมหาลัยนี้มันก็ต้องติดมหาลัยนึงแหละ ถ้ามีธงที่ชัดเจนมีเป้าหมายที่มุ่งมั่นน่ะครูมั่นใจมากๆว่ายังไงก็ทำได้ยังไงก็สอบติดไม่เกินหนูหรอก นะโอเคเปล่าเพราะฉะนั้นสรุปหนึ่ง ถามตัวเองให้เจอหาตัวเองให้เจอโดยเฉพาะเด็กม.ปลายม.สี่ม.ห้า ม.หกเนี่ยใครไปเรียนแบบไม่มีทิศทาง ไม่รู้ว่าตัวเองชอบคณะไหนจะไปเรียนเพื่ออะไรเนี่ยอันนี้เป็นปัญหาโลกแตกมากเลยนะมันเป็นสิ่งแรกเลยที่หนูจะต้องทำด้วยซ้ำก่อนเรียนก่อนเลือก พอรู้เสร็จปุ๊บเปิด จี พี เอส ให้ตัวเองครูมี จี พี เอส อยู่ตรงนี้นะแล้วครูก็ไปอย่างเงี้ยเปิด จี พี เอส แล้วฉันก็จะเดินตาม จี พี เอส ของฉัน มันอาจจะเปลี่ยนแปลงได้ลูก หนูอาจจะวันนี้เฮ้ยหนูชอบ พยาบาลแต่หนูกลัวเลือด หนูกลัวเข็มอ่ะเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนเรายังเปลี่ยนได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ทุกครั้งที่เราเปลี่ยนเราก็ยังโฟกัสที่เป้าหมายเหมือนเดิม โดยไม่ลังเลสงสัยว่าเราจะไปถึงไหมข้อสองเนี่ยสำคัญที่สุด ถ้าใครได้ข้อสองตัดความลังเลสงสัยออก แล้วก็ตัด คือเปลี่ยนจากความลังเลสงสัยว่าฉันจะไปได้ไหมฉันจะทำได้ไหมเปลี่ยนเป็นวิธีการที่จะไปถึงเป้าหมายนั้นๆเปลี่ยนแค่แค่เปลี่ยนนิดเดียวความคิดเปลี่ยนนิดเดียวเนี่ย เป้าหมายอยู่แค่ตรงหน้าเองลูกโอเคเปล่าโอเคเปล่าและข้อสาม โฟกัสในสิ่งที่เราจะไปก่อนนอนให้เวลาตัวเองสักสามนาที เพื่อบอกตัวเองว่าวันนี้ขอบคุณตัวเองก็ได้วันนี้ฉันทำอะไรได้ เออวันนี้ฉันเรียนภาษาอังกฤษได้ดีนะเออมาดูซิว่าพรุ่งนี้ฉันเรียนอะไรบ้างที่จะมีเป้าหมายเหมือนให้เวลาตัวเองสักนิดเพื่อทบทวนตัวเองเรื่องราวแต่ละวัน และทุกๆเช้าที่ตื่นมา ลิสต์ออกมาสักนิดว่าวันนี้ฉันจะต้องทำอะไร เฮ้ยวันนี้ฉันจะเรียนวิชาเคมีซึ่งฉันจะต้องสอบเนี่ยฉันจะต้องใช้สอบมันจะต้องไปถึงเป้าหมายฉันจะเรียนภาษาอังกฤษที่ฉันจะได้สอบเข้ามหาลัยฉันจะตั้งใจแต่วิชาที่ หนูแบบว่าไม่ได้ใช้เลือกคณะ ก็ไม่ได้ว่าไม่แบบไม่ใส่ใจนะ ก็ใส่ใจแต่หนูก็น่าจะรู้ว่าหนูควรทำอย่างไรกับวิชานั้นๆ โอเคไหมคะลูก โอเคไหม ครูฝากนะลูก ใครที่เห็นไลฟ์นี้ หรือมีเพื่อนที่เกิดความลังเลสงสัยในตัวเอง ไม่กล้าเลือกคณะ ไม่กล้าตัดสินใจ หรือใครที่อยู่ม สี่ ม ห้า ม หก แล้วอะ แล้วยังหาตัวเองไม่เจอเลยอะ ยังไม่รู้เลยว่าฉันจะทำอะไร ฉันเป็นอะไร ลองมองภาพอนาคตตัวเอง ลองนึก ลองจินตนาการไปซิ ว่าอยากได้แบบไหน แล้วกำหนดเป้าหมายตัวเองซะ จี พี เอส จะได้นำพานำทางหนูไปถูก แล้วหนูจะได้ไม่ต้องหลง ไม่ต้องหลงทิศทาง สิ่งนี้สำคัญมากๆสำหรับเด็กไทยเรา แล้วก็สำหรับทุกๆคนนะลูก หาจุดของตัวเองให้ได้ แล้วไปให้ถึงเป้าหมาย โอเคเปล่า สวัสดีค่ะทุกๆคน โอเค ก็เดี๋ยววันหลัง ใครที่ติดปัญหาในการเรียนเคมี ไม่ว่าจะเป็นเคมีม สี่ ม ห้า ม หก นะคะ inbox สอบถามได้เลยนะ เดี๋ยวครูออกมาสอนให้ สำหรับม สี่ เดี๋ยวออกมาไลฟ์สอนเรื่อง อ่า มวลอะตอม มวลโมเลกุล เปรียบเทียบกัน มวลไอออน อันนี้เด็กๆหลายๆคนยังสงสัย เดี๋ยวเราพบกัน วันนี้ขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดี แล้วก็มีเป้าหมายในชีวิต กล้าที่จะเลือก กล้าที่จะฝัน ถ้ากลัวเปลี่ยนความกลัวเป็นหาวิธีที่จะไปในสิ่งสิ่งนั้น โอเคไหม อย่าลืม และโฟกัสกับสิ่งที่เราอยากทำให้มากที่สุด โอเค บ๊ายบาย วันนี้ก็สวัสดีค่ะ ขอให้ทุกคน ประสบความสำเร็จแล้วก็ไปถึงเป้าหมายของเรานะคะ บ๊ายบาย